สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับร้อยบน 4 สูตรนะครับ เป็นสูตรเดิมทั้ง 4 สูตร งวดที่ผ่านมาดับสนิทเอาอยู่ทั้ง 4 สูตร ผมจะยังใช้ 4 สูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือดับร้อยบน 4 สูตรเดิมนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนคำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูดับร้อยบนนะครับ ก็ทั้ง 4 สูตรนะครับ เรามาดูกันนะครับ สูตรที่ 1 แสนคูณ2บวก 7 คงที่ สูตรที่ 2 หน่วย2คูณ2บวก 4 คงที่ สูตรที่ 3 10 บนคูณ2บวก 2 คงที่ สูตรที่ 4 10 บนบวกหน่วยบนคูณ2บวก 1 คงที่ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาดับสนิทเอาอยู่ทั้ง 4 สูตรนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 690 เป็นสถิติงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติทั้ง 4 สูตรแล้วเราค่อยมาคำนวณกันงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 30 ผลรางวัลออก 8 5 2 เราให้ดับนะครับ สูตรที่ 1 ดับ 1 สูตรที่ 2 ดับ 6 สูตรที่ 3 ดับ 6 แล้วก็สูตรที่ 4 ดับ 1 ดับ 1 กับ 6 นะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาดับแค่ 2 ตัวหลัก108นะ ก็ถือว่าผ่านทั้ง 4 สูตรนะครับ ดับ 1 ผ่าน สูตร 2 ผ่าน สูตร 3 ผ่าน สูตร 4 ก็ผ่านนะครับ <coughs> เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม 16 สิงหานะครับ สูตรที่ 1 แสนคูณ2บวก7คงที่ แสนก็คือ8 8 2 16 6บวก7คงที่6บวก7ได้3สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชมนะสูตรนี้เป็นสูตรที่เราใช้มาหลายงวดเป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชมสูตรที่1นะครับแสนคูณ2บวก7คงที่นะ ก็ท่านใดที่อยากจะทราบสถิติย้อนหลังไป พอมีเวลานะถ้าท่านมีเวลาว่างๆก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้แล้วว่ามัน แต่ละสูตรนั้นเดินกี่งวดกี่งวดนะท่านผู้ชมนะลองไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับมันเป็นสูตรสั้นๆไม่ได้ยาวอะไรนะครับ สูตรนี้รู้สึกว่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรนี้ลงมาให้หลายงวดแล้วนะครับแสนคูณ2บวก7นะ งวดนี้ดับ3สำหรับร้อยสูตรที่1สูตรที่2หน่วย2คูณ2บวก4คงที่ หน่วย2ก็คือ2นะครับ2 2เป็น4บวก4คงที่4บวก4ได้8สูตรที่2ดับ8สูตรที่3นะครับ10บนคูณ2บวก2คงที่10บนก็คือ5นะ5 2เป็น10บวก2คงที่นะ10บนก็คือ5 5 2เป็น10ก็คือ0บวก2 0บวก2ก็คือ2สูตรที่3นะครับดับ2นะครับ เรามาดูสูตรที่4สูตรที่4ใช้10บน บวก หน่วยบนคูณ2บวก1คงที่สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมของเราที่ใช้มาหลายงวดนะท่านผู้ชมนะคือสูตรที่4นี่นะ ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเป็นสูตรเก่านะ10บนบวกหน่วยบนคูณ2บวก1คงที่10บนก็คือ5นะ หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ2 2 2เป็น4บวก1คงที่4บวก1ได้5อันนี้ก็ได้5 5บวก5ได้0 <coughs> ดับร้อยบน4สูตรดับ3 8 2 0สูตรที่1ดับ3สูตรที่2ดับ8สูตรที่3ดับ2สูตรที่4ดับ0ดับ0 2 3 8ทั้ง3ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะฟังผมให้ดีนะครับ0 2 3นี่ผมมั่นใจว่าดับร้อยเอาอยู่0 2 3ผมมั่นใจว่าเอาอยู่ตามสูตรและแนวทางที่ผมใช้นะท่านผู้ชมนะ ย้ำนะเป็นความมั่นใจส่วนตัวนะครับ ส่วนอยากให้ FC จับตาดูสูตรที่2ก็คือดับ8 8นี่มันไปชนกับเด่นบนผมด้วยท่านผู้ชมนะ แล้วไปชนกับเด่นหลักร้อยด้วย8นะ โอกาสที่8จะมาซ้ำหลักร้อยมีไหมมีสูงนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ อยากให้ FC มาดูนะครับท่านผู้ชม อย่าง3เนี่ย4งวดติดเลยนะ3มาหลักร้อยเนี่ย2มา1 2 3 4 5 2นี่มา5งวดติดเลยนะ1 2 1 2 3 4 5แต่มันก็ติดดับผมไม่น่าจะมาเป็นงวดที่6นะ2ไม่น่าจะมาถึง6งวดท่านผู้ชมนะนี่มันมา5งวดติดแล้ว2นะแล้วมันก็ ดับขาดบนด้วย เพราะฉะนั้นนี่ ล่าสุดหลักร้อยมันออก8โอกาสที่8จะมาซ้ำมีไหมก็มีสูงนะเพราะว่า มันชนหลักร้อยผมนี่ก็เด่น8บนก็เด่น8ด้วยเพราะฉะนั้นนี่ โอกาสที่8จะมาหลักร้อยก็มีผมก็เลยอยากให้ FC จับตาดูสูตรที่2ให้ดี ส่วนสูตร1สูตร3สูตร4เนี่ย0 2 3เนี่ยผมเชื่อว่าดับเอาอยู่นะอันนี้เป็นตามความมั่นใจส่วนตัวนะครับย้ำนะ ตามสูตรและแนวทางที่ผมใช้กับสูตรอื่นๆเชื่อว่าเอาอยู่นะ0 2 3ไม่น่ามาที่หลักร้อย แต่8นี่ขอตัดสินใจอีกครั้งในวันที่สรุปบนนะครับเพราะว่ามันชนกับบน ดับชนเด่น แล้วก็มันเด่นด้วยท่านผู้ชมเด่นบนก็เด่นด้วยสำหรับ8งวดนี้นะ6 7 8 9นี่4ตัวนี้เลขสูงนี่เด่นมากนะสำหรับบนงวดนี้ของผมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับก็เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกครั้งในวัน ที่สรุปบนนะครับ นี่ก็เป็นดับร้อยบน 4 สูตรเดิมนะครับ ก็ 3 สูตรนี่นะ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 เนี่ยมั่นใจว่าเอาอยู่ส่วนสูตรที่ 2 ก็รอดูวันสรุปนะครับ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ หรือถ้าใครคิดว่ามั่นใจเอาอยู่ก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมนะ ก็ลองนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ ไปดูข้อมูลอื่นๆประกอบด้วยนะ ก็ท่านใดที่ชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะ ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้ทั้งหมด ชอบสูตรไหนไม่ชอบสูตรไหนก็เลือกหยิบนำไปใช้เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมคลิปหน้า ผมจะนำเด่น บนเดินดีชน 4 สูตร เป็นสูตรเดิมทั้งหมดงวดที่ผ่านมาเข้าที่ 8 เต็มๆนะ ผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ เจอกันคลิปหน้ากับสูตรเด่นบนชน 4 สูตรนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ